สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ก็ จะมาสุ่มแล้วก็ รีวิวตรงนี้นะครับ หลายคนน่าจะสงสัยว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับเจาะระบบเนี่ย เราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย <coughs> อ่ะพี่บอมกดเริ่มนะครับ แบบว่าเรากดควบคุมเองอะไรเงี้ยครับ อยู่ที่เราอย่างงี้เนาะ เนี่ย เราจะได้กี่ตัวกี่ตัวอะไรประมาณนี้ใช่ปะ นี่ครับเราก็เล่นไปแบบนี้นะครับ <coughs> ประมาณนี้เห็นไหมโอเคนี่ครับเราก็ได้มา106ใช่ไหมแล้วทำไมเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่เพิ่มนะครับก็คืออยู่ที่ทุกคนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่แค่พี่บอมนะครับนี่แต่ตรงเนี้ยคือเราสามารถแลกได้นะครับก็คือมันอยู่ที่ทุกคนช่วยกันเล่นนะครับแล้วก็จะสามารถแลกได้ทีละอันละอันเราก็สามารถเก็บรวบรวมอะไรประมาณเนี้ยแล้วโทเค็นตรงนี้เราสามารถกดข้ามได้นะครับตรงนี้เห็นไหมข้าม เห็นไหมแล้วก็ได้ อีกรอบ ข้ามอย่างเงี้ยครับเล่นเองกับข้ามนี่อะไรจะได้เยอะนะครับเดี๋ยวดู ผมว่าเล่นเองน่าจะได้เยอะกว่านะครับ ประมาณนี้ผมว่า เนี่ย39รางวัลเห็นไหมอีกรอบนะครับลองกดข้ามดู ชุบ กดข้ามได้แค่15นะครับไม่คุ้มไม่คุ้มผมว่าเล่นเองน่าจะคุ้มกว่านะครับ เริ่ม เล่นเองคุ้มกว่านะครับ แบบนี้เราก็กดไปเรื่อยๆครับทุกคน อย่างเงี้ยง่ายมากๆเลยนะ เนี่ยได้31อีกรอบ แล้วก็เล่นเรื่อยๆครับทุกคนง่ายมากๆนะครับเห็นไหม เล่นเองง่ายกว่านะครับ เล่นเองง่ายกว่าจริง เนี่ย19แบบนี้ครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสะสมนะครับ เอาง่ายๆคือเพื่อสะสมนะครับนี่ก็คือเอาง่ายๆเรายังเข้าถึงระบบอันที่2ไม่ได้ต้องรอทุกคนนะครับเข้าได้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถแลกของรางวัลเนี่ยได้เลยนะครับนี่จะเป็นระดับระดับไปนะครับ75เลเวล100ก็คือตัวละครโมโคร่าง2นะครับนะครับประมาณนั้นแต่ตอนนี้คือทุกคนทำได้แค่ 11% นะครับก็คือง่ายๆทุกคนต้องมาช่วยกันเล่นนะครับ ก็คือเราทำคนเดียวไม่ได้นะครับมันเป็นภารกิจหมู่นะครับหรือว่าภารกิจทางเซิร์ฟอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะแบบเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับทุกคนนะครับมันเป็นกิจกรรมหมู่กิจกรรมหมู่นะครับ ประมาณนี้เห็นไหม เนี่ยผมก็สะสมไปเรื่อยๆ254เพื่อ เอาไปแบบ เล่นแบบเนี้ยครับ <coughs> เอาไปแบบแรกเนาะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เจาะไปเจาะไป เจาะไปแบบนี้นี่เห็นไหม มันก็ได้เรื่อยๆนะครับเล่นได้ง่ายๆมากๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมที่เราต้องเล่นในกิจกรรมโมโคเนาะหาโทเค็นมาเล่นกันนะครับง่ายๆเนาะแล้วก็วันนี้เรามีเกมมาแนะนำนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับจะมาแนะนำนะครับผมเว็บเกมนะครับไม่ใช่เว็บเดี๋ยวเขาเรียกว่าเกม Royal Casino นะครับเป็นไม่ใช่เว็บการพนันอะไรนะครับเป็นเกมใน Android หรือว่า Play Store เลยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทุกคนนะครับก็โหลดเล่นลุ้นรถฟรีเลยนะแล้วก็รถจริงๆเนี่ยรถขับเนี่ยทุกคนแล้วก็เป็นกิจกรรม ยังไงอ่ะของเขานะครับเป็นกิจกรรมแบบเยอะมากนะครับลุ้นรถHonda Civic อะไรประมาณนี้ครับเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีบัตรม่วงฟรีนะครับแค่เชิญเพื่อนใน Facebook หรือว่า Line นะครับตามที่เราล็อกอินนะครับผมกิจกรรมอ่ะก็คือเติมแพ็คสูงสุดได้ถึง20ใบเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมในร้านค้านะครับผมกิจกรรมที่แบบเติมเกมอะไรประมาณนี้ครับเติมเนาะลดสูงสุดอะไรประมาณนี้ครับก็เติมผ่าน Google Pay ได้เลยนะครับเราจะเติมผ่านตรงไหนก็ได้นะครับก็คือนี่ครับเป็นแพ็คสุดพิเศษนะครับ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับตามนี้เลยนะครับก็จะมีแบบจำกัดให้ทุกคนนะครับนี่จะมีส่วนลดให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมกลับไปก่อนนะครับโอเคแล้วก็จะมีเกมอะไรอีกแบบเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแจกบัตรม่วงนะการแข่งขันตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับที่ผมที่จริงมันจะขึ้นประมาณตรงนี้นะครับนะก็จะอยู่ข้างๆนี้นะครับแล้วก็จะเป็นแบบว่าเกมเล่นนะครับมือใหม่เราก็คลิกไปนะครับก็มีเป็นเกมที่แบบว่านี่ครับ เล่นไปนะครับจะมีแบบ buy นะครับ buy spin นะครับนะครับแล้วก็จะเป็นแบบ buy free spin เราลองฟรีดูนะครับยืนยันแบบนี้นะ ก็เล่นไปแบบนี้นะครับเห็นไหมชึบ เล่นไปเรื่อยๆนะครับเอาง่ายๆคือแบบเล่นเนี่ยคลิก spin เนี่ยดูครับ อะไรผมก็ไม่รู้เนี่ยหมุนฟุ้งหมุนฟรีนะครับ10ดูนะครับ ลองหมุนดูลองหมุนดูนะครับ นี่1 2 3ชึบชึบนี่ได้มา1ได้มา1นะครับก็หมุนไปเรื่อยๆครับทุกคนได้คูณ3นะครับ เอ้ยคูณ9 <coughs> จุดจุดจุดนี่ครับบิ้ง540นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับนี่เราหมุนฟรีนะ ไอ้นะครับเฮ้ยได้คูณ3คูณ9 75ชุบ225อ๋อ ไม่ได้เยอะเกินนะครับ ไม่ถือว่าได้อยู่นะครับเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห
Open eye,
โคตรสุดโคตรสุด
feel the waves cut through me.
คูณ 3 พันกว่าดิ
Hypnotized by the sounds I'm breathing in.
ชึบเราลอง stop
Hold tight,
หยุดก่อนหยุดก่อน
chemicals
เนี่ยเราจะหมุนฟรีอีกสัก
collide. Hold tight.
ได้อีกตั้ง6รอบนะครับอันนี้ของเพื่อนนะครับ ก็แบบนี้ครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีแพ็คสุดคุ้มให้เราโหลดนะครับแล้วก็มีบัตรม่วงที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเห็นไหมมีเยอะเหมือนกันนะครับของต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าชิงรางวัลนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆครับทุกคนประมาณนั้นเลยนะครับโอ้เพื่อนเก่งนะครับออกละ stop อันนี้คูณอะไรอ่ะอ๋อคูณได้กดคูณได้ด้วย ไปเรื่อยๆครับเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ โหเพื่อนได้แบบเป็นล้านอ่ะทุกคนดูดิ โอ้โหสามารถเอาไปแลกชิปเนี่ยเอาไปแลกเป็นเงินเป็นบัตรกานีน่าบัตรทูได้หมดเลยนะครับอยู่ที่เรานะครับแบบนี้เนาะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ผมขอหยุดก่อนนะครับ stop มีตารางอันดับด้วยนะครับ โอ้อันดับนี้โคตรโคตรโหดอ่ะโคตรเก่งอ่ะโอ้เก่งเกินนะครับพวกนี้ <coughs> เหลืออีก2รอบนะครับ จะดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ตึ๊ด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  เราก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูดิ ดูดิ615น่าจะหมดแล้วมั้ง อีกรอบเดียว จุ๊บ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 ไม่ได้ ชนะรวมทั้งหมด 2,900 นะครับ ได้มา 2,900 นะครับ จบ turn นะครับ นี่เห็นไหม2,900 ก็เข้าเราเลยเห็นปะเป็นชิปข้างบนนะครับเอาง่ายๆคือเล่นง่ายๆนะครับกับศูนย์นัปปี้นะครับมีเกมอื่นๆอีกมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมทงเกมทอนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นเกมทอดูนะครับเทพเจ้าสายฟ้าหรือเปล่านี่ทอนะครับ10 ชิป ลองดูนะครับ ก็เหมือนเกมเมื่อกี้นะครับผม เหมือนเกมเมื่อกี้เลยนะครับ เกมนี้มีสามารถลุ้นเพชรลุ้นอะไรได้เยอะมากๆนะมีแบบร่วมบริจาคโควิดด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะถ้ามันขึ้นมานะครับจะกดให้ดูเด้อทุกคนนะครับมาครับ อันนี้เป็นทรอนะครับเกมทรอนะครับ ก็คือให้เรากดซื้อตรงนี้นะครับตกลง จุ๊บจุ๊บจุ๊บปึ๊บเล่นแบบนี้เลยเล่นแบบนี้เลยทุกคนเล่นแบบนี้เลยสายฟ้านะครับเป้าหมายคือรางวัลจุดภาพโอเค เราได้อะไรเนี่ย เราเล่นสัก3รอบเนาะนะครับกดเลื่อนไปครับ มันก็เลื่อนไปเรื่อยๆทุกคน เรา3รอบ เรียบร้อยครับหมดครับ เฮ้ยได้ นะเนี่ยดูดิ นะครับ free spin 2 3 spin ไปเลย refin re spin นะครับ 3.4 เราต้องหาภาพขวานเนี่ยให้ได้เยอะๆนะครับทุกคน ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ตืด ได้ปะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ เกินไปเกินไปเกินไปเมื่อไรจริงอะเนี่ย
Open eye,
ฮึบหมดแล้วนะครับ
feel the waves
อันสุดท้ายและท้ายสุด
through me,
ได้เท่าไหร่เนี่ย
hypnotized
หมด165 240 340 249โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนดูดิ ง่ายๆคือเรามาหาชิปเอาไปแลก บัตรทูนะครับง่ายๆเลยนะครับผมประมาณนี้ อันนี้ที่เราได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ 1,600 ง่ายไหมง่ายไหม เปิดเมฆนี่นะครับเราได้มา 1,600 เมื่อกี้กดออกครับผม แบบนี้นะครับก็คือเล่นได้ทุกเกมง่ายๆนะครับ เนาะเนี่ยที่จริงมันจะขึ้นตรงนี้อะครับทุกคนเนี่ยมันจะขึ้นตรงช้างเนี่ยซึ่งตรงนี้มันกดไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ใส่โค้ดโปรโมทได้นะครับนี่แล้วก็ใส่ไปเลย PMC อะไรประมาณนี้ครับเนาะก็ใส่ไปเลยจะได้แสนชิปฟรีนะครับผมสำหรับพี่บอมก็น่าจะเป็นโค้ดเชิญนะครับ เดี๋ยวพี่บอมจะแปะข้างล่างให้นะครับว่าเป็นโค้ดเชิญอะไรนะครับก็ใส่ได้นะครับ เป็นโค้ดเชิญนะครับ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมจะมีการเติมเกมมีเล่นโพงเล่นไพ่มีเกมยิงโปงยิงปลานะครับนี่เห็นไหมเกมยิงโปงยิงปลานะครับก็เดี๋ยวผมหาตรงเชิญก่อนนะครับ โอเคครับกิจกรรมก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคนเนาะก็เดี๋ยวตรงเชิญพงเชิญเพื่อนเดี๋ยวผมจะบอกข้างล่างแล้วกันนะครับว่าเชิญตรงไหนนะครับแล้วก็ใส่โค้ดอะไรตรงไหนนะครับผม ใส่ได้ใต้คลิปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับที่มารีวิวแบบนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีตังค์ใช้ในช่วงยุคโควิดนะครับผมก็อื่นๆอะไรอีกมากมายนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายโชคดีครับ
Only you can make me move. You can make me move.